ไปกันต่อนะครับ อันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งจุดสอง ทีนี้เรายังอยู่ในอัฟกานิสถานนะครับ แต่ว่าย้ายตำแหน่งไปจัดการกองกำลังต่อต้านนะครับ กองกำลังต่อต้านสหรัฐ ซึ่ง มีการ จับกุม ทางทหารสหรัฐไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นทีมที่เข้าไปช่วยนะครับ นำโดย
We are the most powerful military force in the history of man.
ผู้ ผู้พันเชฟเฟิร์ดนะครับ เราจะได้เล่น
Every fight is our fight.
เป็นพลทหารอัลเลนนะครับ
Because what happens over here matters over there.
ที่เราฝึกเมื่อสักครู่นี้
We don't get to sit one out.
ก็จะไปบู๊ลงสนามจริงแล้ว อันนี้เป็นการ บู๊ลงสนาม
Learning to use the tools of modern warfare is the difference between the prospering of your people
จริงครั้งแรกของตัวเกม นะครับ เพราะว่าเมื่อ สักครู่นี้ที่ผมเล่นก็จะ เป็น
and utter destruction.
การฝึกใช้ปืนนะครับ การฝึก
We can't give you freedom,
ใช้ ระเบิดต่างๆ ตอนนี้เราลง สนามจริงแล้วครับ
but we can give you the know-how to acquire it. And that, my friend,
หมายเลยคือ
is worth more than a whole army base of steel.
เราจะต้อง ป้องกันสะพานนะครับ เพื่อให้ รถแฮมวี่ของ
Sure, it matters who's got the biggest stick, but it matters a hell of a lot more who's swinging it.
ทางสหรัฐเนี่ย ข้ามสะพาน แล้วก็เข้าไปในเมืองที่มี กองกำลังของของอ่ากลุ่มต่อ ต้าน
This is a time for heroes,
นะครับ อยู่ตรง นั้น
a time for legends.
เพื่อเข้าไปจัดการแล้วก็ช่วยเหลือ
History is written by the victors.
อ่าทางทหาร พาขึ้นฮอพาคนเจ็บขึ้นฮอนะครับ
Let's get to work.
โอเค พร้อมแล้วเตรียมไปลุยกันได้เลย โอเค นี่คือผู้พัน เชฟเฟิร์ดนะครับ เราคือพลทหารอัลเลน โอเค Wake up ลุยได้แล้ว โอเค ไปครับ เราจะต้องยิง cover ให้ทีมนะครับ ทหารต่อต้าน กองกำลังสหรัฐอยู่ฝั่งตรงข้าม เราจะต้องเคลียร์ อาร์ พี จี ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับว่า อาร์ พี จี มันอยู่ตรงไหนบ้างตอนนี้ อ่าโอเค เกมบอกว่าให้กดสามนะครับ เพื่อ ยิงกระสุนหัวระเบิด ย้อยลงไปใส่หัวกระบาลพวกมันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาเล็งก่อนนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน อ่านั่นอยู่ท่าน้ำเข้ามา ขอสลับเป็นปืนกลธรรมดานะครับ ปืนกลธรรมดาเราจะยิงกดค้างต่อเนื่องเลยไม่ได้นะครับ เพราะว่าปืนมันจะส่าย ต้องยิงเป็นชุดๆนะครับ ยิงตึ้งๆตึ้งๆเนี่ยครับ ออกสักสามเม็ดกำลังดี ตายตายพวกมึงตายอืม โอเคเนี่ยครับ เราจะต้องอ่าป้องกันสะพานนี้นะครับ อ้าวฝั่งตรงข้ามมานะครับ ผมจะต้องใช้ หัวระเบิดย้อยไปจัดการมันเอาเลยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอใหม่ อืมเข้ายังเข้าแล้วนะครับ ขออีกดอกหนึ่งไม่โดนนะครับ โอเค โอเคมันหนีแล้วครับโอเคเจอกระสุนหัวระเบิดผมไป ผมจัดการ อาร์ พี จี ฝั่งตรงข้ามก่อนหมอบอะไรมึงหมอบอะไรหืมหืมหืมลงมาตายเหรอฮะ ฮะ อื มันเป็นกองกำลังต่อต้านนะครับ อืมเป็นพวกทหารรับจ้างอืม โอเคตอนนี้ ทางรถถังเราได้เชื่อมสะพานเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับเชื่อมสะพานเรียบร้อยแล้ว โอเคผู้พันบอกว่ามึงไปกันได้แล้ว โอเค โอเค ผมจะต้อง ขึ้นไปข้างบนนี้นะครับเพื่อไปขึ้นรถแฮมวี่ อ่ารถทางทหารนะครับนี่ครับคือรถแฮมวี่คันไหนของผม โอเคนี่ครับ สีเหลืองๆทองๆไอ้หนวดบอกขึ้นมาได้แล้วโอเค เอาละผมได้รับหน้าที่เป็นคนยิงนะครับที่ปืนกลเล็กตรงนี้แล้วก็มีคนบอกว่ามี ข้าศึกอยู่บนนี้นะครับกองกำลังต่อต้านอยู่บนตึกนี้ มีการวอบอกนะครับว่า ขอ air support นะครับจัดการบึ้มเรียบร้อยครับ นี่ทหารดีใจใหญ่บึ้มมันแล้วแต่จริงๆมันไม่ได้มีแค่ในตึกนี้นะครับพวกกองกำลังต่อต้านมันมีในเมืองด้วยเดี๋ยวเราไปเคลียร์ในเมืองนะครับแล้วก็ไปช่วยทหารสหรัฐที่ติดอยู่ในเมืองนะครับ น่าจะติดอยู่ในโรงเรียนในเมืองนี้ อ่าแล้วก็เรามีกฎเหล็กอีกกฎหนึ่งก็คือเราจะไม่ยิงใส่พลเรือนนะครับแล้วก็ ถ้าเราเจอ กองกำลังต่อต้านถ้าเขาไม่ติดอาวุธเราก็ไม่สามารถยิงได้แต่ตอนนี้วิสัยวิสัยทัศน์ไม่ดีเลยเพราะว่าฝุ่นเยอะมาก ซึ่งในนี้จะมีกองกำลังต่อต้านเนี่ยน่าจะเต็มทั้งเมืองเลย เดี๋ยวน่าจะต้องยิงกัน นัวครับ โอเคตอนนี้เราไหลดูพื้นที่ไปเรื่อยๆครับ ก็ บ้านเมืองก็
You guys,
ประมาณนี้
Wild West.
นี่ครับพลเรือนก็กลัววิ่งหนีกัน นะครับ
Watch those alleys.
โอเคอ่ะข้างหน้าเห็นไหมครับ ข้างหน้ามีกองกำลังต่อต้านนะครับทหารแน่นอนแต่งตัวแบบนี้แต่เขาไม่มีอาวุธนะครับเราไม่สามารถยิงได้นะครับเราต้องเคารพกฎนะครับ อ่าแต่ก็อยากจะยิงหัวกระบาลอยู่นะครับนี่นี่ข้างบนแหมกอดอกมึงแอคอาร์ตน่าดูนะหืมหืมมันเขี้ยวเหลือเกินนะนะทำเป็นโก่งตัวมองหรือถ้ามึงนะฮะ ฮะเรายิงไม่ได้นะครับโอเคปล่อยมันไปนะครับ เอ้ย ข้างบนเห็นถือ อาร์ พี จี นะ นั่นไงได้ยินเสียงยิงมาแล้ว ต้องบวกแล้วล่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อาร์ พี จี เมื่อกี้วิ่งอยู่ตึกไหนเอาละ บนเพดานตึกนี้นะครับเพียบเลยสาด สาดมันเริ่มยิง อาร์ พี จี มาแล้ว หน้าต่างผมสาดหน้าต่างสาดข้างบน อุ๊ยโอ้โห อาร์ พี จี โดนเต็มๆอื้อหือ อยู่ไหนมั่งวะเนี่ยอืม อืมอืมอืม เอากับกูเหรอฮะเอาอยู่หน้าต่างนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีเห็นควัน อาร์ พี จี ออกมานะครับ อืม นี่ ข้างบนข้างบนโอเค พื้น ภาคพื้น มาอยู่ไหนอยู่ไหนมึงมาอืมมา ข้างหน้าอ๋อมันเอารถขวางครับ รถกระบะเหรออืมอืมโอเคข้างบนมี โอเคพลขับเรา ขับชนรถกระบะมาเลยนะครับ อืมข้างบน มันจะอยู่ตามตึกเนี่ยครับบนตึก อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อุ้ยโอ้โหโดน อาร์ พี จี เต็มเต็ม ล่วงนะล่วงนะเราล่วงนะครับ มึนอยู่อุ้ยโอ้โห ขอหาที่หลบก่อนครับ อืม ดีไม่ตายนะโดน อาร์ พี จี เต็มเต็มเดี๋ยวผมมันอยู่ข้างบนขอสอยทีละตัวก่อนเอากับกูเหรอข้างบนนี้อืม ล่วงไปดิ ข้างบนนี้มีอืม ตัว อืม โอเคข้างบน ยังมีอยู่นะครับ อืม โอเคขอพักฮิวใจแป๊บนึงครับโอเคเพื่อนเข้าไปหลบในอาคารกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอเคลียร์เพื่อจะเข้าไปตามเพื่อนนะ หมดยังหมดยังหมดยังโอเคหมดแล้วไป โอเคเช็ค ทุกคนปลอดภัยไหมครับ อ่าปลอดภัยไปไปกันต่อเดี๋ยวผมขอเช็คปืนแป๊บนึงโอเคปืนสั้นเนาะผมขอเปลี่ยนนะครับ ผมขอเปลี่ยนผมขอเปลี่ยนนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็น AK47 นะครับของโจรพกไปก่อน อ่า โอเคเฮ้ยโหมันยิงเพื่อนเรามึงยิงเพื่อนกูเหรอต่อหน้ากูเลย ระเบิดแสงขึ้นไป อืม จากนั้นขึ้นไปบวกอืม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  มีสิทธิ์อะไรยิงเพื่อนกูฮะเฮ้ยมีขวาโอ้โทษครับเหม่อเหม่อเหม่อยิงทะลุไป ขวาไปยังวะขวาไปยังวะ โอเคเรียบร้อย ไปต่อไปต่อไปต่อหมดนี่ไงอืมโอเคเคลียร์ ขวาเคลียร์ โอเคข้างหน้านี่จะเป็นโรงเรียนแล้วอ๋อมันอยู่ในโรงเรียนนะครับ นี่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  เดี๋ยวก่อนผมยิง cover ให้เพื่อนมันอยู่ที่หน้าต่างโรงเรียนอ้อแล้วก็ตรงนี้ โอเค ภาคพื้นก็มีครับ เฮ้ยเครื่องระเบิดมา อืมอืมอืมโอเคเฮ้ยตายโอ้โห ผมคิดว่ายังไม่เจ็บหนักนะผมเลยยืนสู้ โอเค ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตามสัญญาตามเดิมผมจะไม่ตายที่เดิมขวานี่มีอืมไป โอเคเมื่อกี้ผมตายตรงนี้จุดนี้นะครับ ขอเปลี่ยนนะครับเป็นกระสุนหัวระเบิดยิงเข้าไปในอาคารไปเลย ยังไงมึงฮะฮะยังไงพวกมึงอืม ขออีกลูกนึงนะขออีกลูกนึงนะขออีกลูกนึงนะ เคลียร์ทางให้เพื่อนนะครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมสไลเดอร์มีไว้ให้เด็กเล่นนะอุ๊ย มันมีหลายตัวมากครับเดี๋ยวผมค่อยๆ ขยับขยับพื้นที่ไปนี่ไงนี่ไง โอเค ไหนหมดยัง โอเค เพื่อนบอกให้ move นะครับ move ตาม move ตามเอาไปตาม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  โอเค เพื่อนเคลี้ยงระเบิดไปนะ ไม่ได้คุยกันนะครับ แทบจะเคลี้ยงโดนพวกเดียวกันเองยิงทะลุไป อืม หมดยัง อยู่นี่โอเค อืม เหม่งเอ๋อไปดิ อะไรมึงอะไร วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ข้างหน้าอืมอืม อืมขวา ลูกกระสุนหมดนะครับ โอเคแสดงว่าในห้องมี ใต้โต๊ะ ซ้ายนี่ไง อืมอืมอืมโอเค โอเค ผมขอเก็บปืนโจรตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอันแรกที่ผมเก็บมาเนี่ยมันไม่มี scope ก็คงไม่มี scope เหมือนเดิมโอเค ชอบที่มันมี scope นะเป็น scope แบบกลางแต่ถ้ายังไม่มีเราก็ยังยังไม่ใช้ ไปเพื่อน เฮ้ยชึบชึบกี่เห็นมีอ่ะอ่าลองดูก่อนลองดูก่อนลองดูก่อนเผื่อมี scope นี่แหละครับนี่แหละที่ผมต้องการ อ่า ไป โอเคโอเค moving moving โอเค ขวาเคลียร์ ได้ครับ ได้ครับจ่า follow จ่าครับ ผม follow จ่าเสมอครับนี่ครับ เคลียร์สองเรียบร้อย ปึ๊บ ห้องขวามีไหม โอเคยิงไปเผื่อเลย ขวาเคลียร์ โอเคอ้าวอยู่นี่เหรออืมไส้แตก อืมอืมซ้ำซ้ำไม่ยอมตายใช่ไหม อืมอืมอืมยืนทำไมยืนทำไม โอเค เฮ้ยเข้ามาครับหลายตัว อืมอืมอืม ว่าไงมึงว่าไงมึงอุ้ยเพื่อนยิงครับ ยืนบังทำไมกันเพื่อน เดี๋ยวสลับแม็กแป๊บนึงพร้อม ยิงพุง ไปไหนแล้ว โอเคเห็นหัวเห็นหัวเห็นหัวเรียบร้อย หมดยังเช็คก่อน จริงๆผมชอบ อาร์ พี ดี นี่นะเดี๋ยวขอลองเปลี่ยนดู เพราะว่ามันเป็นแบบปืนกลสงครามปุ๊บมี scope ไหมไม่มีไม่มี scope ไม่เอานะครับ โอเค ไปไปไป ว่ายังไงมึง โอเค เคลียร์ เคลียร์ครับเคลียร์เคลียร์ครับเคลียร์ โอเค โอเคขวาตันนะไปทางซ้ายตามเพื่อน โอเค
Solid copy, Hunter two one actual.
ไปตามทางนี้ครับ
Proceed with caution to the rally point. E P Ws may still be in the area, over.
โอเคเอาโอเคขวาตามเพื่อนครับ เอ้ยกองกำลังมันไม่เห็นเรานะมันไม่เห็นเรา อืม ไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนอืม กองกำลังต่อต้านเหรอต่อต้านสหรัฐเหรอ ตายหมดอุ๊ย มีทางซ้ายครับเกือบไปเดี๋ยวผมจะต้องเอาระเบิดแฟลชให้มันกินก่อน อืม เรียบร้อย แฟลชแล้วมันจะต้องมึนอยู่ไหนวะไม่เห็นตัว อืมยิงดากไว้ดิ โอเค ยังมีอีกนะครับยังมีอีก ยังมีอีกยังมีอีกอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงอืมโอเค เคลียร์ ข้างใน อึ๊บ เฮ้ไอ้โอ้ยคิดว่าเป็นเพื่อนเราซะอีก วิ่งเข้ามาจะมาเอาปืนกระแทกกูเหรอ โอเคมึงใส่แว่นเลยแบนเป็นตีใหญ่เลยนะ อ้าวเพื่อน อ๋อนี่ไม่ใช่เพื่อนครับนี่กองกำลังกองกำลังต่อต้านสหรัฐอ๋อนี่เพื่อนเราอยู่นี่ อ่าโอเคเพื่อนบอกว่าไปขึ้นฮอกันนะครับ อ่าเจอผู้พันแล้วครับ อ่า ผู้พันบอกว่าเป็นการบุกยึดเมืองที่มันมากเยี่ยมมาก ต่อไปนี้คุณรับคำสั่งจากผมเท่านั้นนี่คือเรา เหมือนแบบว่าทำ ผลงานดีให้ผู้พันเชฟเฟิร์ดเขาโอเคนะครับก็จบภารกิจของ Call of Duty ตอนที่ หนึ่งจุดสอง นะครับเดี๋ยวตอนต่อไปดูกันที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ อี พี ที่ หนึ่งจุดสาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ